1ไปเท่ากัน1คูณ1ด้านนี้ไหมเท่าเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นวงจรบริดจ์ แบบอะไรครับ แบบกระแส เป็นศูนย์ บนอะไรบนตัวกลางครับ เขาเรียกว่า bridge balance หรือ bridge สมดุลนั่นเองกระแสเป็นศูนย์บนตัวกลางถ้ากระแสเป็นศูนย์บนตัวกลางแปลว่าตัวต้านทานตัวนั้นมีประโยชน์ไหมน้อง ไม่ถูกใช้งานเพราะกระแสผ่านปะ ไม่ผ่านทุกคนดูบนจอครับจับเสก มีไม่มีจะถือว่าเท่ากัน เพราะกระแสไม่ผ่านตัวกลางไงถูกป่ะแปลว่าตัวต้านทานตัวกลางไม่ได้ทำงานตัดทิ้งได้เลยไหม ตัดทิ้งข้อนี้หาง่ายยัง หาง่ายเลยครับเพราะเขาถามว่าจงหาว่าแหล่งจ่ายไฟเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถ้าเกิดทำไมครับถ้าเกิดว่ากระแสผ่านจุด E มีค่าเท่ากับ 0.5 แอมป์ทุกคนดูบนจอครับแหล่งจ่ายจ่ายมาทางนี้ครับ จ่ายมาทางนี้เสร็จแยกออกมาที่เส้นสีน้ำเงินแล้วมันรวมกันใหม่ที่จุดอะไร จุด D กลับมาที่จุด E แล้วกลับมาที่ขั้วลบถูกป่ะเพราะฉะนั้นกระแสที่ผ่านจุด E เนี่ย จะหมายถึงกระแสรวมนั่นเองครับโน้ตไว้ นะกระแสรวมในโจทย์เนี่ยเขาให้มาเท่ากับ 0.5 แอมแปร์ นะกระแสรวมในโจทย์นะครับเขาให้มาเท่ากับ 0.5 แอมแปร์เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้สูตรกฎของโอห์มธรรมดาเลยดูสิว่าทำไมต้องไปทำเยอะขนาดนี้ปวดหัวมากเลยถูกป่ะถ้าเราแปลงเป็นเราก็จะง่ายเลยอนุกรม2อัน1บวก1ได้เท่าไหร่ ได้2เส้นบนเป็น2ข้างล่างเป็น2 2ขนาน2ได้ 1ครับ R รวมเป็น1ครับ R รวมเป็น1เพราะฉะนั้นแหล่งจ่ายไฟก็คือจาก V รวมเท่ากับอะไรครับ I รวมคูณ R R รวมครับ I รวมเป็น 0.5 R รวมเป็น1คำตอบคือ 0.5 โวลต์เป็นคำตอบครับแหล่งจ่ายไฟ ง่ายไหม ง่ายเนาะไอเทคนิคตรงนี้เขาเรียกว่า cut and draw นะตัดมาวาดใหม่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราวันหนึ่งเราไปเจอวงจรที่มันดูไม่ออกนะให้เรา mark จุดแล้วไล่ตัดมาวาดใหม่แต่จุดที่เรา mark เนี่ยจัดจุดให้มันเป็นระเบียบนิดนึง เวลาเราตัดมาวาดใหม่วงจรมันจะเป็นระเบียบตามโดยธรรมชาติอยู่แล้ว โอเคป่ะแล้วพอมันเป็นระเบียบตามโดยธรรมชาติแล้วเราดูรูปแบบมันออกเราจะรวมวงจรง่ายขึ้น โอเคเนาะ ข้อนี้ดีนะครับข้อนี้ reference นะ reference อ้างอิง ผ่าน45เช่นกัน reference วัดใจนะ45ห้ามดูเฉลย ห้ามดูเฉลย ความต้านทานรวมเป็น ศูนย์เลยเหรอข้อ45ความต้านทานรวมเป็นศูนย์เลยเหรอ เท่าไหร่ครับ2ครับ2ใครตอบ2แวบมาทางนี้ มาเอาของขวัญไป หนุ่มไอ้หนุ่มขึ้นมาหนุ่มขึ้นมา เร็ว เชื่อพี่ขึ้นมาเราได้ดี เชื่อพี่ น้องชื่ออะไรนะครับชื่อเล่น ชินมีถ้าชินมีของขวัญ2ชิ้นชินอยากจะให้ใครครับ ให้เพื่อนชื่ออะไรครับ ให้เพื่อนชื่ออะไรครับ มีหลายคนกี่คนครับ มีหลายใจ มีหลายใจ10 <laughs> คนโอ้ คุณได้2เดี๋ยวนั้นเลย <laughs> เอาไป2ไปให้เพื่อนนะครับ นะเพื่อนไปเป่ายิงฉุบกัน45ดูไงให้ได้2ข้อ45ดูไงครับให้ได้2ครับ ทำไงข้อนี้ ง่ายสุดๆอะใช่ป่ะง่ายสุดๆอะทุกคนดูตามพี่นะครับเราจะดูว่ามันเป็นอนุกรมขนานกันเนี่ย ดูที่จุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้ายถูกป่ะ นี่นะ16ขนาน16ป่ะ ขนาน16กับ16เหลือเท่าไหร่8ใช่ป่ะ16กับ16เหลือ8อ้าวแล้วไอ้ตัวนี้ล่ะไอ้ตัวนี้ทำไง ไอ้ตัวนี้ทำไง สังเกตนะครับพอกระแสมันผ่านตรงนี้มาปั๊บมันมาเจอตรงนี้มันจะเลือกไปเส้นนี้หรือไปเส้นลัดวงจร ลัดวงจรแปลว่าตัวนี้กระแสไม่ผ่านครับ ถูกป่ะตัวนี้กระแสไม่ผ่านเพราะฉะนั้นชุดนี้ทั้งชุดเนี่ยจึงเหลือแค่เท่าไหร่ถ้าเรามองดีๆเหลือแค่8เองเห็นป่ะ นี่ไงตรงนี้รวบไปแล้ว16กับ16เหลือ8แต่ตรงนี้เป็นเส้นลัดวงจรตัวนี้ตัดทิ้งเหลือ8ตัวนี้ล่ะตัวนี้8กับ8เหลือเท่าไหร่4 8กับ8ได้เท่าไหร่4แต่ตัวนี้ต่อเนื่องเสมือนว่า4อนุกรมกับอะไร4ใช่ป่ะ4อนุกรมกับ4แปลว่าเบ็ดเสร็จตรงนี้ได้เท่าไหร่8ตรงกลางไปขวาข้างบนสุดเป็น8ถือว่าตรง8จึงขนานกับ8สังเกตไหม เพราะสังเกตนะมันเริ่มที่ x สิ้นสุดที่อะไร ที่ y 8ขนานกับ8เหลือเท่าไหร่4 4เบ็ดเสร็จมาขนานกับ4เหลือเท่าไหร่2ครับข้อนี้คิดในใจได้ โอเคเนาะ นะเบ็ดเสร็จคือ2ใครไม่มั่นใจไปแกะที่บ้านเพิ่มเติมเอานะแต่ว่าในเฉลยพี่มีไล่ step ให้แล้วนะครับไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวจะไล่ step ยุบวงจรให้ นะแต่ว่าเวลาเราไปเจอวงจรที่มันมีลักษณะซับซ้อนเนี่ยหนึ่งคือจัดระเบียบให้เป็นสองคือยุบให้คล่องโอเคป่ะยุบให้คล่องนะครับ นะ key ของข้อนี้คือตรงนี้ครับจุดตายครับ หัวใจอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยทั้งหัวใจและจุดตาย ถ้าตรงนี้เราไม่ไปตัดมันออกข้อนี้จะผิดหมดเลยนะเพราะว่าเรามองไม่ออกว่ามันเป็นเส้นลัดอะไร ลัดวงจร ระวังนะข้อสอบโรงเรียนเตรียมนะครับไม่ครบวงจรกับลัดวงจรจะหลอกเราเสมอ นะหลอกเราเสมอ โอเคเข้าสู่ช่วงสุดท้าย จดครับ จดนิดนึงพี่จะให้แนวข้อสอบเพิ่มแล้ว เมื่อกี้พี่บอกไปแล้วว่า 70% แรกอ่านอะไรใช่ป่ะเอาอีก 30% หลังป่ะ เอาป่ะ จะเจาะเป็นข้อๆเลยนะครับจดละเอียดละเอียดนะครับแล้วเป็นใบที่3ที่ไปติดไว้หน้าโต๊ะอ่านหนังสือ หลังจากที่ทำ2ใบแรกแล้วใบแรกดูแล้วสร้างกำลังใจจำได้ใช่ป่ะใบที่2ไปอ่านบทหลักๆใบที่3ไปอ่านบทที่เหลือดังนี้ครับแล้วเราจะจบวันนี้โดยบริบูรณ์นะอ้าวไล่มาเลยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องความชื้น นะถ้าเป็นเรื่องความชื้นอันแรกเลยนะครับเป็นเรื่องเก็บตกแล้วนะครับ ถ้าเป็นเรื่องความชื้นเนี่ยไปดูการคิดความชื้นสัมพัทธ์ นะชื้นสัมพัทธ์ จากสมการนะครับจากสมการ นะกระจากกราฟ จากเขาเรียกว่าตารางการหาความชื้นสัมพัทธ์ ไปหาให้เป็นนะความชื้นนะชสพคือชื้นสัมพัทธ์นะครับความชื้นสัมพัทธ์จากสมการการคำนวณและตารางต้องเปิดตารางเป็นนะครับจำไว้นะต้องเปิดตารางเป็นอันถัดมานะครับที่ออกเยอะ อันถัดมาที่ออกเยอะก็คือเป็นเรื่อง คลื่น ถ้าเป็นเรื่องคลื่นจำไว้เลยนะครับสมมุติว่าพี่วาดรูปคลื่นแบบนี้เราต้องรู้ว่าแต่ละส่วนเป็นยังไงเช่นอันนี้เรียกว่าแอมพลิจูดตรงนี้เรียกว่า แลมด้าความยาวคลื่นโอเคป่ะไอตัวนี้เขาเรียกว่าส่วนประกอบของคลื่น ส่วนประกอบของคลื่นแต่ละอย่างตรงไหนเรียกว่าอะไร กับสมการคลื่นที่เขาชอบจะเอามาออกพร้อมกันนะครับระวังนะ สมการคลื่นก็คือ v เท่ากับ f อะไรครับ f แลมด้า ถ้าเรื่องคลื่นให้เป็นเน้นตรงนี้นะเช่นระยะทางจากสันคลื่นถึงสันคลื่นคือ ความยาวคลื่นนั่นแหละถูกป่ะแลมด้านั่นแหละมันคือเท่ากับระยะทางจากท้องคลื่นถึงท้องอะไร ท้องคลื่น นะแล้วก็อย่างเงี้ย กับอย่างเงี้ย รูปซ้ายรูปขวาอันไหนความถี่มากกว่ากัน ซ้ายอย่างเงี้ยนะไปดูดีๆอันถัดมาครับเรื่องเสียง ถ้าเป็นเรื่องเสียงนะน้องเรื่องที่ต้องไปเน้นเนี่ยก็คือเรื่องการสะท้อนของเสียงครับ การสะท้อนของเสียงจะใช้สมการ v เท่ากับ s ส่วน t ปกติ นะแล้วเอา v ตรงนี้ไปเทียบกับสมการคลื่นก็คือ f lambda แต่ความถี่จะเป็นส่วนกลับกับ คาบใช่ป่ะเพราะนั้นเวลาท่องสมการท่องทั้งแผงแบบนี้นะ แล้วถ้าเป็นกรณีสะท้อนให้ระวังว่าระยะสะท้อนจนได้ยินเสียงตัวมันเอง จะเป็นต้องเป็นระยะทางไปและอะไร ไปและกลับถือว่าอย่าไปโดนหลอกเรื่องนี้ เรื่องเสียงจะเน้นตรงนี้นะครับกับอีกอันนึงคือสมบัติ ต่างๆสมบัติต่างๆนะครับเช่น บีท เช่นระดับเสียง เป็นต้นนะครับไปดูเรื่องพวกนี้ทฤษฎีเป็นทฤษฎีอ่าน อ้าวถัดมาถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องเสียงอันสุดท้ายก็คือเรื่องความเร็วของเสียง ก็คือไอ้สูตรเนี้ย เคยเห็นปะ ความเร็วของเสียงที่อุณหภูมิใดๆอ่ะ ไปเน้นตรงนี้มากเป็นพิเศษ ถ้าเป็นเรื่องเสียงนะครับของข้อสอบโรงเรียนเตรียม ถัดมาถ้าเป็นเรื่องแสง ถ้าเป็นเรื่องแสงเสริมจากเรื่องเลนส์ที่เมื่อกี้พี่บอกไปแล้วนะครับไปดูเพิ่มเรื่องการหักเห เรื่องการหักเหของแสง จำได้ใช่ป่ะการหักเหจากอะไรครับ จากดัชนีหักเหน้อยไปมากมากไปน้อยแล้วมุมมันจะเปลี่ยนเคยเห็นอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็อะไรครับไปเน้นเรื่องมุมวิกฤต มุมวิกฤตต้องคำนวณได้ ต้องคำนวณได้ อีกอึดใจเดียวเองน้องจดอีกแค่นาที2นาทีเองครับแป๊บเดียว ถัดมาที่ไปเน้นเพิ่มเติม นะไปเน้นเพิ่มเติมก็คือแม่เหล็กไฟฟ้า จดรูปนี้ไปเลยแล้วกันจบๆกันไปครับน้องจดรูปนี้ไปสมมติว่าเรามีแท่งเหล็กแล้วเรามีลวด ใส่เข้าไปในไปพันแท่งเหล็กแบบนี้ แล้วพี่ใส่ไปแบตเตอรี่เพราะนั้นกระแสมันจะเข้าทางนี้ ขั้วซ้ายด้านซ้ายด้านขวาไหนขั้วบวกครับ ใช้กดมืออะไร มือขวากำตามการอะไรครับ กำตามการไหลวนของกระแสนิ้วโป้งจะเป็นขั้วอะไร ขั้วเหนือใช่ป่ะเพราะนั้นขั้วเหนืออยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นขั้วใต้ครับ นี่คือมือขวานะครับมือขวาหลังมือพี่นั่นเองถ้าดูดีๆนะมือขวา นะอีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องหม้อแปลงไปเน้นนะครับหม้อแปลง ถ้าเป็นหม้อแปลงจะต้องคำนวณเป็น นะจะต้องคำนวณเป็นไอ้ข้อที่พ่อไอ้หัวข้อที่พี่ให้เน้นเนี่ยพี่มีตัวอย่างโจทย์ในชีตของพวกเราหมดแล้วนะ มีเรียบร้อยหมดแล้ว แม่เหล็กไฟฟ้าผ่าน2เรื่องสุดท้ายที่ขอเน้นคือ ธรณีวิทยา อันนี้พี่จะให้หัวข้อละเอียดนิดนึงนะครับ พี่ไล่มาเลยตามไอ้หนังสือกระทรวงที่พี่บอกอะใช่พี่ม.6 ที่เขาอ่านนะอันแรกคือชั้นธรณีวิทยาเรื่องนี้คุ้มนะน้องไปอ่านหน่อยชั้นธรณีวิทยา อันที่สองคือ แผ่นธรณี แผ่นเปลือกโลกนั่นเองซึ่งแผ่นเปลือกโลกตรงนี้มันจะไปสะท้อนนะครับ ไปสะท้อนเรื่องแผ่นดินไหวไประวังแผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่นล่าสุดไว้ดีๆนะครับ แผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่นล่าสุดอยู่บนแผ่นอะไรระหว่างแผ่นอะไรกับแผ่นอะไร ไปดูดีๆ Search Google แล้วไปดูไอ้แผ่นซูมตรงนั้นลงไปเลยนะแล้วดูเลยนะครับว่าเป็นแผ่นไหนต่อกับแผ่นไหน ยูเรเซียกับแปซิฟิกหรือยูเรเซียกับฟิลิปปินส์ ไปดูดีๆ นะเพราะมันจะไปตรงกับข้อสอบถ้าเราไปเปิดดูเนี่ยข้อสอบมันจะโหดมากมันจะไปตรงกับข้อสอบข้อที่เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะ ลองไปดูตาม อ๋อข้อ58อะบริเวณใดไม่อยู่ใน Ring of Fire วงแหวนแห่งไฟของแผ่นแปซิฟิกอะมันอ้อมรอบแผ่นเลยนะ แล้วมันไปจิ้มเอาประเทศมาออกข้อสอบอะ อย่างนี้เลยนะน้องระวังนะครับระวังนะครับถัดมาครับธรณีวิทยานะครับธรณีวิทยาคือ ฟอสซิล ฟอสซิล ระวังเรื่องฟอสซิลไว้ เขาเรียกว่าธรณีประวัติถ้าเกิดว่าเป็นหลักสูตรของม.ปลาย ถัดมาคือดาราศาสตร์ ดาราศาสตร์ step ที่1เลยนะครับ Google เว็บไซต์สมาคมดาราศาสตร์ ไปอ่านให้หมดเลยนะครับ เท่าที่ดูคือข้อสอบถ้ามันเป็นข่าวมันจะไม่หลุดจากเว็บไซต์สมาคมดาราศาสตร์เช่นครั้งหนึ่งเคยถามว่าดาวพลูโตไม่ใช่ดาวเคราะห์แต่เป็นดาวอะไรอะไรเงี้ยอยู่ในเว็บไซต์สมาคมดาราศาสตร์ไอ้พระจันทร์ยิ้มมันคืออะไรปีก่อนนู้น นะระวังนะอันถัดมาของกรณีดาราศาสตร์นะครับไปดูปรากฏการณ์ สุริยุปราคาจันทรุปราคาอะไรพวกนี้แล้วบางทีระวังข้อสอบโหดๆนะเช่นไอ้วันสอบ เขาถามงี้นะวันสอบอะ ถ้ามองไปที่บนท้องฟ้าดาวเหนือจะอยู่ทำมุมประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าดูที่ประเทศไทย หรือณวันสอบเป็นข้างครึ่งหรือข้างแรม บางทีมีข้อสอบณวันสอบเนี่ย นะณวันสอบเนี่ยมันจะไปตรงกับ ปรากฏการณ์ ที่จะเป็นข้างครึ่งข้างแรมแล้วหลังจากนั้นจะไปเกิดอะไรเขาจะถามอย่างนี้เลยนะ อันนี้ต้องระวังเพราะในเวลาเราพูดถึงปรากฏการณ์ที่มันเป็นปรากฏการณ์ดาราศาสตร์นะสุริยุปราคาจันทรุปราคาพวกนี้นะ ฝนดาวตกอะไรพวกนี้ใช่ป่ะ ให้ไปดูละเอียดนิดนึง ให้ไปดูละเอียดนิดนึงนะครับแต่จะมีแนวโน้มน้อยกว่าธรณีวิทยา โอเคปะแนวโน้มน้อยกว่าธรณีวิทยาเพราะนั้นวันนี้ได้อะไรไปบ้างหนึ่ง คำคมจำได้ป่ะให้อ่านให้พี่ฟังพร้อมกันหน่อยได้ไหมขอคำนั้นหน่อยครับ เอาพร้อมๆเลยนะพร้อมๆก่อนจบ พร้อมๆก่อนจบ 1 2 3
แต่คือการต้องเสียใจที่ไม่ได้ทำสิ่งที่ควร
พูดสั้นๆคือผิดไม่แย่หรอก แต่จะพลาดถ้าไม่ทำสิ่งที่ควรทำ ใช่ป่ะนะอย่าพลาดเพราะนั้นพี่ขออวยพรนะครับน้องวันนี้ที่พี่ให้กระดาษ3แผ่นนะแผ่นแรกคือคำนี้แผ่นที่2คือบทออกเยอะแผ่นที่3คือเรื่องที่จะเติมให้เราได้คะแนนสูงๆโอเคป่ะในข้อสอบไปทำมาให้หมดเฉลยไปเจอกันพรุ่งนี้เย็น โอเคนะติดอะไรไปเข้า Facebook งงอะไรแล้วจิตตกแล้วชีวิตจะหาไม่แล้ว มาที่อีเมลแล้วกันนะครับจดอีเมลพี่ไปนะครับ นะจดอีเมลพี่ไป อันนี้คือกรณี SOS หรือว่าหนูแย่แล้วนะหนูแย่แล้วผมแย่แล้วส่งมา ใครแบบซาดิสนิดนึงบอกว่าพี่ช่วยด่าผมหน่อยพี่ก็จะด่าให้ นะครับอันนี้ได้อยู่นะอันนี้ส่งมาพี่อวยพรนะครับขอให้ ขอให้เลิกกลัวต่อจากพี่แท็บเลย คนล้มเหลวคือคนที่ก่อนหน้านี้กลัวนะเชื่อพี่ ก่อนหน้านี้กลัวแล้วไม่ทำอะไรแล้วมันจะล้มเหลวเพราะฉะนั้นอย่ากลัว นะแต่ว่าเวลาที่ดีที่สุดคือเวลาตอนนี้นะครับตอนนี้ถ้าอะไรมันดีที่สุดถ้าต้องอึดหรือตอนนี้ทำอะไรเราได้ผลที่สุดเนี่ย ให้ทำตอนนี้ แล้วถ้าเวลามันผ่านไปเนี่ยเราจะไม่มานั่งย้อนเสียใจไง นะก็ขอให้การสอบเข้าโรงเรียนเตรียมครั้งนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นให้เราเนี่ย เริ่มเปลี่ยนชีวิตจากเด็กไปเป็นผู้ใหญ่ นะแล้วก็โตขึ้นไปนะเป็นคนดีของสังคมนะครับทั้งเก๋าทั้งอึดแล้วก็ทั้งเป็นคนดีนะครับแล้วก็ขอให้น้องพี่ตั้งใจมากๆในช่วง3เดือนที่เหลือแล้วก็ติดเตรียมสมใจที่เราอยากจะเข้าทุกคนนะครับสาธุ ก็โชคดีนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่โหน่งด้วยนะคะ เยี่ยมยอดเลยใช่ไหมคะขอเสียงปรบมือดังๆให้ตัวเองด้วยติดทุกคนแน่นอนแบบนี้นะคะยอดเยี่ยมมากๆอดทนมาได้ตั้งแต่เช้านะคะขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะและพี่รู้ว่าน้องๆเหนื่อยนะคะถ้ายังไงนะคะยังหิวข้าวอยากจะรับประทานนะคะเรายังแจกไม่อั้นค่ะ N Concept นะคะเดินมาด้านหน้ายังมีข้าวให้น้องๆได้นะคะและอย่าลืมเก็บขยะของตัวเองไปด้วยนะคะ สำหรับน้องๆที่ยังติวไม่จุใจนะคะเมษายนนี้เจอกันได้นะคะปูทางฝันสู่วันเข้าเตรียมนะคะที่นี่นะคะที่เดิมเลยนะคะติดตามได้ทางเว็บไซต์ของ N Concept นะคะและเว็บไซต์ของ OnDemand นะคะเข้า Facebook ของพี่ๆทุกคนได้เลยนะคะ เดินทางกลับบ้านปลอดภัยทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ